มากค่ะ อ่ะพอพอโอเคค่ะได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีกันแล้วนะคะได้ฤกษ์แล้ว
เอาละ อืม แกแกช่วยบอกเขาให้เขาหยุดถอยหลังหน่อยนะสักแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช่ต้องต้องให้พี่ๆเขาถอย
ใช่ใช่ อ่า
ไม่ไม่ไม่หนูจะไปบอกให้เขาออกไป
น้าแจกพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวพิธีจะเริ่มแล้วเดี๋ยวขออนุญาตมูฟตรงนี้หน่อยนะคะ
ขอเสริฐลำขอนอบน้อมคุณพระธรรมที่อำนวยช่วยรักษา ขอนอบน้อมคุณพระสงฆ์ทรงศีลซึ่งอภิญญาขอกราบราธนาเมตตาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์บาธรรมภริยสงฆ์พรหมเทพเทวาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสยามประเทศทั่วขอบเขตขันธสีมาระปวงเทพยดาทุกราศีวาระมงคลฤกษ์พิธีวันนี้ นำท่านอธิษฐานขอพร ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สักการะ ที่อยู่ณเบื้องหน้า ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย อันมีองค์พระศรีคเนศ มหาเทพผู้เป็นใหญ่ แห่งศิลปะ และขจัดอุปสรรคทั้งหลาย ขอพระบารมี จงแผ่มาสู่มณฑลพิธี และปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย จะได้ขอพระพรชัย ในการเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์ เรื่องยูเรนัสสองสามสองสี่ ให้ประสบความสวัสดี พ้นจากพยันตราย เป็นเมตตามหานิยม แก่ผู้คนทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ในเมื่อหน้าเทิน โอกาสนี้จะได้ขอเรียนเชิญคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตรได้อธิษฐานจุดธูปเทียนที่โนธัมโมโรกุตโรวโร สังโฆมคปราโทชอิเจตังรัตนัตยังเอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจนะสันตุสัพพโสถีภวันตุเต ขอเรียนเชิญคุณเจมส์ธนดลนวลสูตรอธิษฐานจุดประทีปถวายสักการะเบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวงขอเรียนเชิญครับ และท่านที่ได้รับธูปให้นำธูปมาปักที่เครื่องบวงสรวง โดยเฉพาะที่เครื่องผลหมากรากไม้สิ้นทั้งหลายทั้งปวงขอเรียนเชิญทุกท่านที่ได้รับธูปครับ องการพินโทนาถังโอปานังพระมาสปตินามังทิกเปโสอาคาโตปัญญปโตมังทิสวานโมพุทธายวันทนังสีโรเมพุทธเทวันจะนราเตพรหมเทวตาทเยนรายกันเจวะทเวหัตเถ เจปรเมโสราปาเทเพชโรกันเจวะสัพพกัมมาประสิทธิเมตรีนิสิงเหสตนาเคบัญญปิสนุกันเจวะจตุเทวา ช่อวัชระราชาปจอินทานเมวจาเอกยักขานวะเทวาปัญจพรมาสหปติทเวราชาอัฏฐอรหันตาปัญญพุทธานมามิหังอิมังสจวาจังอธิฐานมิทุติยัมปีมังสจวาจังอธิฐานมิตติยัมปีมังสจวาจังอธิฐานมิพุทธังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิธรรมังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิสังฆังปัสสะสิงหานาถังวาจังประสิทธิอิมังโอทาโอถังอธิฐานมิทุติยัมปี อิมังโอทาโอถังอธิฐานมิตติยัมปีอิมังโอทาโอถังอธิฐานมิ พุทธังราธนานังธัมมังราธนานังสังฆังราธนานังอิติปิโสภความิข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้พระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระบิดาคุณังพระมารดาคุณังพระรุอาจารย์ยังข้าพเจ้าขอนมัสการกราบไหว้พระศรีสันเพชรเสด็จอยู่เหนือเกล้าเกศจะทำการสิ่งใดผู้ใดภายใดอย่าได้ติฉินนินทาอย่าได้ประมาทพลาดอยู่ในมณฑลพิธี ขออัญชุลีน้อมนำไตรทวานมัสการโยคนผาดบรมนาถพุทธวงศ์พระ ราชสงฆ์ สาวกพระไตรปิฎกธรรมันทั้งสี่พระองค์พระพงศ์พระภัยพระพายพระพิฆนายเทเวศพระพิฆเนศเทวา พระแม่คงคาเทวีพระธรณีทรงคุณพระพิรุณและพระอัคนี นางมณีเมขลามหาสมุทรครุฑา ยาคากุมพันคันธพนาคีนมุนินนักศิษย์วิทยาธรคจานาโค ปทวิยังมริภารโตทุกสัมปติสัพพทาปริมติสังทตระโถจมหาราชาสัพนิวาราติปิตุมพยเทวราชได้อมรนิวาสทรงรักษาสัพพทาพิธีเลิกในภูมิโลกนี้กรณีการบัดนี้สัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิติเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิกิจในพิธีโดยอิสรานุภาพจะขอพรท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสรโกษาขอพรพระอิศวรมเหสุรีศรีบรมหิสนาธิปไตยไกรราชขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาธิปรวสิทธิ์ขอพรเทพอันเรืองฤทธิ์สถิตที่ปยสถานทั่วอมรขันสาคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตรคุณเจมส์ท่านนดลนวลโซนภาพยนตร์เรื่องยูเรนัสสองสามสองแสดงคณะถ่ายทำเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านจงได้รับประสบความสำเร็จมีแต่ชัยโยชัยยะชัยโสติโห ตุ ลำดับต่อไปนาง โภชนานัง อุทธกังวรัง อิทัง ปุชุปกรณัง ปฏิคันหาโต สาธุกังเตปิตัง พรหมานัง อินทริยัง เทวตานัง ภูมิเทวา พฤกษเทวตา พาลีชัยยะมังคลา อาคันตุกาเทวตา มุนิวะ รวัจนัง ครูอาจาริยัง อาจาริยะเทวา ปิตามาตา อนุรักขันโตอโรคเยนะสุเขนะจาข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงทั้งปวงนี้น้อมบูชาพรหมเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่พระธรณีเจ้าทางเทพาอารักษ์อันปกปักรักษา อยู่ณสถานที่ปกป้องคุ้มครองประจำตัว ประจำครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลายบัดนี้ขออัญเชิญเสด็จมารับเครื่องเทวตาพรี เครื่องสักการะเครื่องบวงสรวงแบ่งกันไปนะให้ให้ได้กันทุกๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวพราหมณ์อธิษฐานขอพรก็ตั้งจิตตั้งใจนะครับเขาบอกให้โปรยก็โปรยสูงๆนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอท่านตั้งใจอธิษฐานเพื่อขอพรจากเทพยดานการบัดนี้สัพพทุกขาวินาศสันติสัพพพยาวินาศสันติสัพพโรคาวินาศสันติพุทธเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะอินทรเตเชนะพรหมเตเชนะเทวเตเชนะเทวาตปติอาทิโจรติมาภาติจันทิมาสันนโทคติโยตปติชายีตปติพรามโนอัทสบามโหรตังพุทโธตปติเตชะสาเอเตนะสัจวเชนะสวัติโหตุสัพพทาสิทธิกิจจังกิจานุกิจใดที่ตั้งใจก่อสร้างจงเสร็จสมอย่าค้างข้องขัดแรมนานเลยนาสิทธิกรรมังการใดตั้งพดุงบำรุงจงอย่าช้าอย่าเลิศอย่าโรยราสิทธิได้พันธนาสิทธิการิยตถาคโตพสันเพชรพเด็จมารมอดแล้วฉันใดปลอดภัยแพ้วขาดแคล้วพ้นภัยผ่านชนะนาสิทธิเตโชชโยนิจังเดชอำนาจทางของอริปองหอนราวมีชัยชนะทุกดาวนิราชร่างไพรีและนาสัพพสิทธิภวันตุขอสัพพพรจงประสิทธิแด่ภาพยนตร์เรื่องยูเรนัสสองสามสองสี่โดยคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตรคุณเจมส์ธนดลนวลสุดบริษัทเวลเคิร์ฟสตูดิโอคุณฟรีนโสรชาจันกิมฮะคุณเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองคุณเฟนทอฝันทวีมาและทุกท่านที่อยู่ณสถานที่นี้ให้ได้รับความสำเร็จสมความปรารถนาด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ โปรยสูงๆนะครับชัยโยพร้อมกันดังๆนะครับ โปรยสูงๆเลยโปรยเลยครับ ใช่ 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 ขอความสำเร็จจงบังเกิดมีในการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องยูเรนัสสองสามสองสี่โดยคุณบอสคีตวัฒน์ชินโคตร ซี อี โอ นะครับแล้วก็ผู้กำกับภาพยนตร์คุณเจมส์ธนดลนวลสุดนะครับบริษัทเวลเคิร์ฟสตูดิโอนะครับขอท่านดารานักแสดงทุกท่านนะครับจงได้รับประพรชัยและแฟนคลับทุกท่านนะให้ได้รับประพรชัยด้วยกันทุกๆคนนะครับ สาธุ และโอกาสนี้นะครับได้ขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยดารานักแสดงบันทึกภาพ ร่วมกันที่หน้าโต๊ะบวงสรวงนะครับขอเรียนเชิญครับ แล้ว มันไม่ชัด โอ้โหฝืนฝืนจนต้องเอามือกั้นอ่ะร้อน ตรงนี้ ตรงนี้บอกผมก็ร้อน แต่ผมไม่ร้อนก็ยังแบบ หนูร้อนไหม ร้อน
อ่าลืม ไก่ย่าง ร้อนไหมพี่ไก่ย่าง หนูร้อนแล้วตอนนี้ หนูร้อนแล้วหนูร้อนแล้วหมูกันละหมูกันแล้ว โอ้โหตรงนี้ไม่ได้ต่างกันเลยนะ ไปแล้วเฟรนเฟรนไปแล้ว เบกกี้ไปอีกคนแล้วเรียบร้อย หนูหนูต้องยืนถ่ายแบบ ทั้งชั่วโมง ถ้าอากาศร้อน เนี่ยทีนี้ได้ประมาณร้อยรูปวันนี้ เป็นขับแล้วตอนนี้ เอาเลย ขอบคุณครับโอเค ร้อน หนูหนูเบกกี้ อ่าจากเมื่อกี้ดีอันนี้มันบังหมดเลย ถ่ายนักแสดงแล้วนะผู้กำกับด้วย นักแสดง นักแสดงผมดู สงสารทั้งคู่เลย ไม่ใช่งานในการเด็ก น้ำผมก็เลยแล้ว อยู่ในนั้นสักอย่าง สมชื่อเรื่องอะไรอยู่ในนั้น นะก็ดูครับ ไปข้างหลังแล้วไปข้างหลังแล้ว แดดแดดพอแล้ว
ได้นะมุมนี้ เธอต้องอยู่ซ้ายฉัน